ตำข้าวปุ้นยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะ เมนูยั่วน้ำลายอีกแล้วค่ะ ตำข้าวปุ้นแบบพริกแบบจุกๆเลย เนี่ย ปาดยั่วแห้งพี่น้องค่ะมากินกับแคบหมูค่ะ นี่เลยเป็นแคบหมูของแบรนด์ร้านประจำนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมแซ่บอีหลีเจ้านี่ ใครอยากกินเหมือนไอเดี๋ยวไอจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ กากหมูเขาแสบเด้อ แพ็กเกจก็ดีด้วย มาหยุม กินผู้เดียว มะระขี้นก ก็แซ่บค่ะ กากหมูติดมันดีดี นัวดีดีบ่เหม็นหืนใหม่สดทุกออเดอร์ เพราะว่าเขาจะเฮ็ดใหม่ทุกมื้อ กากหมูนี่กินกับอันตำบักหุ่งกินกับ ขนมเส้นนี่เข้ากันเข้ากันเนี่ยพี่น้อง ซื้อมาไว้หลายแห้ง สีชมพูกับเมีย เด็กน้อยอยู่บ้านก็มักกิน พากันมากินเบิดเลยซื้อติดบ้านไว้หลายๆ เนี่ยเวลาคืออยากก็มาเฮ็ดคลิป ยั่วคัก กลับมาแล้วคือนก ขนมเส้นกับเส้นเงา เนี่ย พันเข้าไปเลย ขนมเส้นพันแคบหมู มา มา เมนูกินเล่น แล้วก็อิ่มย้อนพุ่นละ เอาน้ำเส้น ตำเผ็ดครับเผ็ดเนี่ย เอามันป่านนั้นล่ะมันจังซืน ลืมใส่สตอตัว เนาะมันต้องมีสตอเด้อ สตรอเบอรี่ก็มี เอาคือหวานค่ะ กินอีกจักหน่อยก็ ทั้งหวานทั้งคาวใส่กันเลย <coughs> โอ้ย เผ็ดแบบนี้ คำใหญ่ๆไปเลยจ้า แซ่บ แคบหมูติดมันที่อร่อยที่สุดต้องของแบรนด์ ร้านประจำเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ สามารถเสิร์ชหาได้ทุกช่องทางเลยค่ะ มักสตรอเบอรี่หวานหวาน <laughs> คำละหน่วยเด้อ ก็แคบหมู เอาล่ะคลิปนี้บ่กินหลายเด้อ กินพออิ่ม <laughs> ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ แคบหมูติดมัน ของร้านประจำอร่อยบอกต่อเลยจ้าสำหรับคลิปนี้กับกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะไอซี่กินยั่วไปละจ้าบ๊ายบาย